ครับ
ครับมักแห้งเลย
มักแฮง
มัก 47นี่มักแห้ง
อืม
แต่ว่าบนล่างผมก็บ่รู้จักแต่ว่าผมมักแห้งนะ
บ่
ผมว่าบ่เหลือล่ะเขาเลยล่ะ
งวดนี้
ครับ ผมว่าเป็น 1000% หมดผมว่าเป็น 1000% หมด
อืม
แบบว่าความฝันผมนะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะสวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมมาติดตามความฝันของตาน้องนะโมนะครับ ว่าคุณตาน้องนะโมหลังจากได้ไปเอา เลขที่ ศาลหลักกิโลนำโชคเดี๋ยวเราไปตามความฝันว่าได้เลขมาแล้วฝันดีหรือยังฝันว่าอย่างไรบ้างไปเข้าไปชมกันนะครับเข้าไปชมกันเลย
แล้ว
เจ็บปากมัน
ไม่ค่อยสบายป่ะหรอ
เจ็บปาก
แม่น
อ๋อ
ตาเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเนาะเฒ่าเฮ็ดจังได
อย่าร้องลูกอย่าร้องค่ะ
เจ็บปากมัน
โอ้เจ็บปากไปกินอย่าง
มันกินขนม
เฮ็ดจังไดเฮือนน่ะ
โอ้กินขนมหลายยังเจ็บปาก
โอ้
ว่ากันไปฝุ่นมาจัง
โห
ไปหาไผผู้ใดก็ให้ขนมผู้นี้ขนมมา
ซี่แหละ ทุกเทื่อ
อ
เจ็บปาก
แต่ว่างวดนี้มันแข็งแน่มันเจ็บจะปาก
ืม ครับ
ผู้จักผู้ใดซื้อให้เนาะขนมก็ได้
ครับ
โอ้โ
โอ้
ไปเห็น
ห
น้องนโมเล่นอยู่นั่นเลย
ผู้ใดบ่เคยรู้จักเขาก็ซื้อขนมให้เนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิมาตามเลขความฝันแหม
โอ้ผมฝันดีเด้
ฮะ
ฝันดี
งวดนี้ฝันดีแฮง
คือว่าเป็นหนุ่มนี่ล่ะ
ครับ
เมียบ้านมัน
อืม
บอกผู้สาวเว้าเข้าเดี๋ยวเขามานอนนำมานี่
ห่วย
ครับ
มานี่พ่อแม่เขาเจ้านั่นที่เห็นยัน
ก็ดีแท้
เขาเจ้าเลยไปห่มปกไว้
อืม
ห่มปกผมไว้ก่อนแม่เพิ่นมาดึงเห็นบ่ด่าเด้ ไปบอกพ่อแม่มาขอได้ว่าในแห่ตึงไปเป็นแถว
ไหนแม่ดูดิ
เป็นร้อยพุ่นล่ะ
อืม
แห่ไปเพิ่นมีแต่ม่วนหมู่ผมม่วนตายแล้วนะ
ครับ
แห่ไปนำเป็นแถวไปฮอดเฮียน นี่ล่ะผมว่า ผมเน้นให้เลยล่ะนี่
โอ้คุณอ่ะ
ผมมัก
ให้นั่งลงก่อนนะคะ
47 แห้งเลย
มัก 47แฮง
47
ครับ
อืม
อืม
คันเป็น 3ตัวก็มัน047นะ
ครับ
047
047
ครับนั่นล่ะผมมักเท่านั้นเลย
ครับ
ครับมักแห้งเลย
มักแฮง
มัก 47นี่มักแห้ง
อืม
47
แต่ว่าบนล่างผมก็บ่รู้จักแต่ว่าผมมักแห้งนะผมว่าบ่เหลือล่ะเขาเลยล่ะว่า
บ่ งวดนี้
ครับ
โอ
ผมว่าเป็น
้
1000% หมดล่ะ
อืม
ความแบบว่าความฝันผมนะ
ตามความฝันนี่
ครับขนาดเอาแพรผูกไว้อยู่พ่อแม่ก็ยังดึงออกมาเห็นผมนะ
ครับ
แม่บอกแล้วว่าหนู
ผมก็เลยว่าฝันดี
ปาก
อืม
เดี๋ยวเอาไปให้หมอส่ง
ร้องเพลง ม่วนตายไปแล้วหมู่นี่ร้องเพลงเป็นแถวไป
ครับ
โอ้ยฝนตกแล้ว
ย่างไปเป็นร้อยพุ่นเนี่ย
โอ
ไปเฮีย้นแม่ ผมว่าแม่เพิ่นสิด่าบ่ด่าเลยบอกเอาเลยเพิ่นว่า
อืม ครับ
เอามาขอเลยเพิ่นว่าโอ้ยหวานไปเพิ่นว่า
อืม ถามมาขอเด้อเพิ่นว่าบ่
ครับ ก็แห่กันไปเลยเพิ่นว่า
โอ้ ครับ
นั่นล่ะเพราะผมมั่นใจแฮง
อืม
เจ็บปาก
ครับ
โอ้ย
มั่นใจกว่าบ่หันอีก
มันใจกว่ารอบบนหนึ่งอีก
ครับ
อืมงวดนี้ต้องตรงๆเลยอันบ่เข้าสามโตแม่นสิเข้าสามโตซะแล้วบ่นี่
ครับนั่นล่ะผมบ่เอาหลายตัวแล้วซ้ำนั่นล่ะพ่อ
บ่
047
ครับ
047
นี่ตัวนั้นครับตัวเดียว
ตัวเดียว 047 นะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ตัวเดียวเลย
จ้า
อืม อันนี้น้องนะ
เจ็บปาก
น้อง
โม
บ่อยาก
นะโม
เจ็บ
ตอบ
น้องนะ
ปาก
เลยมันเจ็บ
โมเจ็บ
เจ็บปาก
ปาก
ปากวันนี้ร้องละร้องละ
ครับบ่สบายเนาะ
อยู่ดีๆอยู่ดี
ไม่เป็นไร
อย่าดื้อครับ
หยังสิหลุดออก
รุดออก
หลุดออกไปแล้ววังนึงนี่ 12อ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อืม
12หลุดออกไปแล้ว
ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ปากกาเขียนเบิ่งมันมีเลขตัวใดแน่ครับ
เออ
ไปมันเขียน
อุ้ย อยู่กระเป๋าใด
เขียนงามเถอะ
งวดนี้จะได้กับเข่า
มักแห้ง
ยังไงกับเขาอีก
ครับ
ครับ
ผมมักแห้งเลย
เขาก็สิบ่มีบ้านอยู่เด้อบ้าน
ยัง 47นี่แหละมักแห้ง
<laughs>
เอาที่เพิ่นสิพาไปอยู่ป่านะ
ว่าที่สิพาไปอยู่ป่าเหรออ๋อ นี่ก็คือเลขของ น้อง
เออ
นะโมเนาะของคุณตาเนาะที่อยู่หลัก
อยู่เฉยๆดิ
อืม
กิโลเนาะ
ครับ
ก็คือเลข074
อืม
ฝันดีครับ
แล้วก็91ตัวนี้เลยฝันดีเลย074กับ91คิดว่าจะได้กะ
ผมว่า
มาแน่นอน
ครับแน่นอนเลย
ฟันดี 1,000%แล้วว่ะ
ครับ
ก่อนฟันดีแบบนี้เนาะตามที่เคยฝันมาเนาะ
ฝันดี
ว่าคนกับฝันแบบนี้ก็ได้ก็ออกเลย
งวดมันหันกับฝันดีสิล่ะ แต่
อืม
งวดก่อนนี่ฝันบ่คักซ้ำนี่บ่
ว่างวด
ครับแม่น
แต่ว่างวดนี้ฝันแบบคักแฮง
ครับมันร้องเพลงเงาเงาไปเลยนะครับ
โอ้แบบหาว
อืม
บ่งว
แฮง
ม่วนตายได้ร้องเพลงไป
ดก่อนเมียได้ฝันคักบาดนี้
ครับ บ่
เออ งวดนี้ผัวฝันงวดนี้เมียบ่ค่อยฝัน
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อ
เมียฝันคักงวดบางหันเอ้ยจังใดก็ต้องถือแน่นอนเขาแน่นอนเขาอีหลี
ผมมั่นใจแห้งแล้ววันนี้
เออ วันนี้มันใจแห้งยิ้มแล้วน้องนโมยิ้มแล้วจ้า
ยกมือยกมือมาใส่หลานแล้ว
เจ็บปาก
เจ็บมา
โอ้เดี๋ยวแม่พาไปหาหมอพรุ่งนี้พาไปหาหมอก่อนต้องอยู่เฉย
ก็คือ ชอบแห้งก็คือ74บ่
ครับ
91ได้เป็นจังได91 ฝันเนี่ยบ่
เรานึ่งกับมักคือกัน
ผมมักอยู่แต่ว่าผมมักแห้งนะ บอกว่าแกมักแห้งเลยนะ
มักแฮงคือตัวข้างล่างนี่
มักแห้งเลย
ครับคือตรงนี้เรามักแห้ง
074
074มักแห้งอีหลี เลขตัวบนเลขของปู่องค์ดำได้คักบ่
ครับ
ตามที่ฝันนี่
อืม
ปู่
ก็บอกว่าค่อยถือ
บอกกันว่าซ่อมตัวนั้นมันก็มักอยู่
บ่ มักอยู่แต่มักหน่อย
มักหน่อย
ครับมักหน่อย
อื
มักคือกัน
มักหน่อย
ม
แต่ว่ามัก
มักคือกันแต่มักหน่อย
แมน
มักบ่แห้งแต่มักอยู่ที่ว่ามันมีเจ็ดนี่แหละบ่
แม่นครับแม่น
อย่างมันมีเจ็ด
เนาะ
แม่นมัน
นะก็มัก
แต่ว่ามี
มีเจ็ดนี่แหละ
แห้งเนาะ
เจ็ด
จังมักนำนี่
มันตรงกันเบิดเลยเนาะ
มันอาจสิถ้าขึ้นมาแต้มหนึงก็เป็นหาเนาะ
แม่นอยู่นี่
75แม่น ก็มีเจ็ดมัน74 75ก็ใกล้ๆกันเด้
ครับ
ครับ
บ่หนีกันดอกเลขมันไล่กันมาอยู่
ครับ
อืม
อันนี้ก็มี4อันนี้ก็มี3 แล้ว
มันไหลดี
แม่น
ครับ
อันนี้ก็มี0 มันก็ไล่กันดี
ครับ มันไล่กันแม่น มันก็ใกล้เคียงกันนะ เดี๋ยวเล่าความฝันอีกจักน้อยหนึ่งให้ผมฟังแหน่
เลขคำนวณเลขคำนวณมันก็สิได้คล้ายๆกันเนาะ
ครับ เลขคำนวณ
ครับ
เจ้าก็เบิ่งเลขข่อยคำนวณนี่
ใส่มีตัวใดแหน่ครับ
มันก็คล้ายๆกันคือกัน
มี
740
นี่เลขคำนวณ
740
เลขคำนวณ
740แล้วก็
62 9180
6
ซ้ำนั่นล่ะเดี๋ยวอันนี้เลขคำนวณ
629180
อืม
ได้ดิ
อ๋อเลขคำนวณเองเลยบ่ตัวนี้
อันนี้เลขคำนวณ
แม่นห่วยคำนวณเองเลยเนาะ
อืม
อ๋อ
อืม
ครับ
เห็นบอกให้ว่าบ่าวที่เอาไปลองเบิ่งกัน
ฝันในบ่งวดนี้ฝัน
ฮะ
คือกันกับตาน้อง
บ่ทันฝันอยู่
โอ้ยผม
ฮะ
แต่มันจำบ่ได้
บ่
ฝันได้เมียบ้านพุ่นเด้
มันหลง
อืม
อืม
ฝันว่าคือยังบ่มีเมียนี่นะ
อ๋อครับ
เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ตัวนี้เป็นเลขดับ
อ่ะนะครับท่านผู้ชม
ดับล่าง
อ๋อ
อันนี้ดับแค่ล่างตัวเดียวดับล่างเนาะเลขที่
ดับล่างอย่างเดียว
อยู่ในนี่เนาะอัน10ตัวอยู่นี่เนาะ
บ่ให้ซื้อ
แม่นบน
10
ล่างครับ
บ่ดับ
คู่
บ่ให้ซื้อล่างดับล่างเลขสิบ่ออกล่าง
ดับล่าง
แต่ว่าส่วนมากถ้าว่าดับล่างบนก็บ่เคยได้ออกเนาะมันเพิ่งหลุดแค่สองงวดหนึ่งเศร้า
ล่างสิบ่ออก มี 03
ครับ
มันหลุด 12มื้อน่ะ
18 27 36 49
36 47บ่49บ่
คือ
แม่น
ครับ
49
57
คือของมันอีหลี
อืม
68
คันว่าดับก็
ว่า
75
บ่ออกเลยนะ
ดับอีหลีเลย
81 90นี่คือเลขดับ
บ่ออกเลยละมื้อนี้
อืม
หมวดเลขนี้บ่ออก
ครับบ่ออกเลย
อาก็เบิ่งได้งวดบางหันเขียนไว้ให้เบิ่งอยู่
อ๋อ
วิ่ง7กับ8
แม่น
ครับมันดี
อ๋อ
งวดนี้ให้แล่น7กับ8
ครับ
ให้แล่นเอา
แล่นหันๆแล่นหันๆ
เขาจะเอาดีไว้
<laughs> เร่ง
ดีไว้แล้ว
<laughs> ให้ซื้อคือให้ซื้อตัวนี้
อ่ะ เออให้ซื้อตัวนี้ดีกว่าเนาะ
นี่นี่นี่สีแดงๆนี่
คันว่ามันดับล่างแล้วบนมันสิบ่มาได้นี่
นี่คือตัวให้ซื้อ
นี่นะครับ
ตัวที่ซื้อ
งวดนี้ นะครับ
ตัวนั้นน่ะดีกว่านี่จะบอกกับเจ้าอย่าให้เสียละ
572 30 มักแห้งก็คือ 074 91
ถ้าเราความฝันอีกแน่จักน้อยหนึ่งแน่เราบ่นึงมันบ่ใครคักส่ำใด
อืม
ความฝัน
ครับ ฝันว่าเมียบ้านแม่พุ่นล่ะ
ครับ
เอาเมียไหมพุ่นละไป
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าไปแม่เพิ่นว่าจะได้เมียไปเล่นไปคุยเบิ่งกันนะเพิ่นว่า
อืม
ผมก็เลยย่าง ไปเฮียนเพิ่นก็สูงเด้ผมก็ลอดตารางไป
ครับ
ไปเว้ากับลูกสาวเพิ่นคราวเดียวลูกสาวเพิ่นมากวาด
อืม
เพิ่นกวาดแล้วก็เอาไปห่มปกไว้ก็ย้านแม่เพิ่นเห็นเนาะ
ครับ
บาดลูกสาวเพิ่นก็เลยลุกขึ้นกวาด บาดเพิ่นก็ย้านเห็นผมก็ย้านเห็นแม่เพิ่นเห็นย้านถูกด่า
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาผ้าห่มมาปกผมไว้
อืม
ปกผมไว้แม่เพิ่นมาดึงออกมันเห็นซั่นเด้บาด
อืม
นั่นล่ะพอเห็นผมเพิ่นก็บ่ด่าแม่ไปบอกผู้เฒ่ามาขอเด้อพุ่นนะ
อืม
ครับ
ก็เลยแห่ไปจนฮอดเรือนผมพุ่นล่ะ
อืม
อืม
จากเรือนผู้สาวไป แห่ไปบัดม่วนหมู่ตายเพิ่นร้องเพลงม่วนว่าซั่นไปนำกัน
โอ
อื้ ม
นั่นล่ะผมว่า
มาร่วมงาน
ครับ
อื
<laughs>
ผมก็ว่ามันเลขตายเลยผมว่า
ม
อ
เลข
นั่นล่ะ
ืม
ตาย
ก็ผมสิมั่นแรง
ครับ งวดนี้มั่นใจแฮงคักเลย สำหรับเลขตัวนี้นะครับคุณผู้ชม
074เด้อครับท่านผู้ชม
074เบิ่งมือนิ้วโป้งกดไว้อยู่
อืม
<laughs> กดให้มันออก
มันออก
เอาคือให้3ขีด3ดาวเลยนี่
อืม มั่นใจแรง
มั่นใจแฮง
มักแรง
1,000% พุ่นล่ะ
อืม
1,000% พู้นแหละนะครับคุณผู้ชม
ผมมักแรง
เด้องวดนี้อะ รีบหาไว้ก่อนจะมือสิอั้น อืม
นะครับย้ำไปเด้อนะครับสำหรับแนวทาง
มันฝันดีนะ
อืม
นะครับ ความฝันของตาน้องนะโมนะครับ
ครับ
มันก็ฝันดีแล้วมันก็
ย้ำนะครับย้ำนะครับเลขตัวเดิมนะครับฝันนะครับ
แนว ก้มลง
มั่นใจนะครับ 1,000%เลยเป็นว่า
ย่างลงไปสาแล้ว
ครับ
นะครับผม
ย่างลงไปในสาบัดนี้ไปเจียงเจ้าพายุเนาะ
อืม
ครับ
เอาฟงไว้มันเป็นพอแสงขึ้นทางฟ้า
อืม
อืม
เครื่องบินมันตึบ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 มาผมก็ย่านเครื่องบินเห็นผมก็หมอบลงบัด
อืม
นี้แสงครับแสงไอ้ตะเกียงเจ้าพายุนี่
ครับ
พุ่งขึ้นทางฟ้าพุ่นแจ้งจางฟางว่าผมว่า
อืม
บ่เหลือดอกว่า
อืม
มั่นใจแฮะ
อืม
ถ้าผมลงสามันก็เป็นสี่แล้วผมว่า
ครับ
บัดนี้ขึ้นไปก็เป็นเจ็ด เพราะว่าไฟมันขึ้นเป็นซอกเป็นซอกเป็นซอก
อ๋อ
โอ้ยผมว่าเลยขึ้นบนเลยล่ะเลย
เลขนี้สิขึ้นบน
ฟัน 47เลยล่ะผมฟัน
47เลย แต่สิเป็นตัวกลับจากตัวนี้เลย
นะครับ
นี่
ครับ
ตัวนี้มันเขาให้หยังก็774เนาะ แต่
740
คุณตาน้องน้ำมนต์นี่สิให้47บ่
ครับ
อ๋อให้ฟัน47ไปเลย
ครับ
ให้กลับนำแหน่จั่งซี้เนาะ
ครับ
อ๋อ ครับครับ
ผมมักนี่มักที่สุดนี่มัน47นี่
มักที่สุดคือ47
ครับ พอมัน แสงมันพุ่งทั้งฟ้าเลยนะผมไปหาเครื่องบินเลยนะ
ครับ
อืม
ผมอยู่ในสาผมกั้นปลาสิสาเอาปลานะ
อืม
ปลาหน่วยว่าไงหนึ่ง
ครับ
บ่ทันได้สาอยู่ปั้นคู่แล้ว
เครื่องบินมา
อืมอืม
เครื่องบินมาก็หมอบลงมันแสงไฟมันเป็นซ้อเป็นซ้อขึ้นไปครับ
<chuckles> แสงไฟขึ้นเลย วันนี้เขาเหลียวเห็นบาดนี้
ครับ
อืม
นี่ ผมว่า47ก็ครับบ่เหลือ
ออก
อยู่บ่ได้หรอก47ออก
อยู่บ่ได้
อ่ะ
47นี่เฮ็ดจั่งใดก็อยู่บ่ได้งวดนี้
ตามเนาะ
ครับอ่ะ
ตามกันนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ตามให้และเด้อ FC เด้อตามให้แล้วบอกว่าให้มาตามความฝัน
ตามแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คือ
ความฝันของคุณตาน้องนโมให้หน่อย
ที่เน้นมาก็คือ 0744774 แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นะครับ ผมก็มาตามให้แล้วเด้อ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ
เอาไปเข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ทางช่อง
กดติดตามช่อง YouTube ของ
YouTube คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะคร
สรภูมิคนใหม่แล้วกันเด้อพี่น้องันะครับผม
บผม
วันนี้เรามาติดตามให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับครับผมครับผม
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณยายครับ สวัสดีครับ FC นะครับน้องนโมมื้อนี้นอนเบิ่ง
<laughs>
หนังนอนเบิ่งหนัง
มันเจ็บปาก
เพิ่นเจ็บปากเพิ่น
พอผมจะให้มาผมฝันดี
นี่งวดบางหันมันอยู่12ลงไปเห็นบ่
อ๋อ ครับ
แต่ไปอยู่บน
แต่ว่างวดนี้ฝันดีแห้ง
นี่ตัวนี้ก็ขีดไว้ว่าพี่
นะครับ ฮะ
เขาก็เขา
เขาคือเก่า
แม่น
อืม
มั่นใจคักๆแน่ๆ
โอ้ยแม่นแล้วเนาะ
บ่พลาด บ่พลาดฝันดีป่านนี่วะ
ลวงไว้หมดแล้วงวดนี้ ลวงหอลอตเตอรี่ไว้หมดบัดนี้หาไป
บ่ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง
อืม
YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ โลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ